สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อ สิพามากินยำขนมจีนยั่วๆ เบิ่งเด้อค่ะ
กินอีกแล้ว
คุณน่ะ มื้อนี้กินอีกนะคะ แซ่บโดยปลาร้าไม้ภิรมย์พร เพื่อได้กินปลาร้าฟรีตลอดปี มื้อนี้สิพามากินแล้ว ยำขนมจีน ตอบมันเข้าๆ
คำใหญ่
คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง มันค่อยแซ่บ มันเหี่ยเบิด มันใหญ่บ่ได้ เอาใหญ่แล้ว
ต้องกินมือเหรอเธอ
โอ้ย บ่ได้ดอก กินมือใด จับมา
อันนี้ก็เฮ็ดไปแล้วกรอบ
มันก็หอมเนี่ย
มะเขือกินเป็นหน่วยเลย ปลอดสาร
มีหยังอีก มีหยังอีก
ถั่ว แอบส้ม
อันนี้อิหยังนี่
อันนี้แกงเห็ด
ตักเบิ่งแหน่
เดี๋ยว อันนี้ทำความแซ่บเว้ย
ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดเนาะ
ไอ้ยนต์
แม่นบ่
การันตีเลยติ สวนเนี่ยหลังอนุบาลบ่
อันนี้ของอนุบาลปลูก
ประถมก็มี
เหรอ
แม่น บักเขือนี่ บักเขือนี่ของประถม
มะเขือของกูแอ้
จ้ะ
มันแกงเห็ด
แกงเห็ดหยังนะ เห็ดขอน
แกงเห็ดขอนน้อย
ปลูกเอง
ปลูกเอง เออ เป็นตาแซ่บคือหยังเนี่ย
ไร้สารพิษนะจ๊ะ
ปลอดสารพิษ
แซ่บขนาด เป็นยังไงรสชาติเธอ
สุดยอดว่ะ
แกงเองบ่
ตัวแกงเองเหรอ
น่ะ
เอาแค่นี้แหละ
เพื่อจะกินก็ตามมา
ใครจะกินก็ตามมา